Zoonomaly เป็นเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดแบบไขปริศนา ที่มีฉากอยู่ในสวนสัตว์เปิด เกมนี้เป็นเกมที่ใช้เส้นทางอิสระ ดังนั้นคุณอาจใช้เส้นทางใดก็ได้ เพื่อบรรลุการแข่งขัน คุณต้องเอาชีวิตรอดจากสวนสัตว์ที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด ในขณะที่ค้นหาชิ้นส่วนกุญแจที่จะไขความจริงถึงต้นกำเนิดของมัน รวบรวมชิ้นส่วนกุญแจทั้งหมด ด้วยการไขปริศนาทั่วทั้งบริเวณ และหยุดการทำร้ายร่างกายของสัตว์ประหลาด สวนสัตว์จะถูกยึดครองโดยสัตว์ประหลาด และคุณได้รับมอบหมายให้เข้าไปในสวนสัตว์แห่งนี้ เพื่อค้นหาสาเหตุของการระบาดของสัตว์ประหลาด และหยุดยั้งมัน เพื่อบรรลุภารกิจนี้ คุณต้องรวบรวมชิ้นส่วนกุญแจที่กระจัดกระจายไปทั่วสวนสัตว์ หากต้องการค้นหาชิ้นส่วนกุญแจ คุณต้องไขปริศนาภายในกรงสัตว์ เมื่อรวบรวมชิ้นส่วนทั้งหมดแล้ว คุณสามารถประกอบ master key เพื่อปลดล็อกแหล่งที่มาของความผิดปกติของสัตว์ประหลาดได้ คุณมีอิสระที่จะสำรวจบริเวณสวนสัตว์ พบกับนิทรรศการน่าขนลุก สัตว์ประหลาดอันธพาล และดื่มด่ำไปกับสวนสัตว์ที่น่าตื่นเต้นแห่งนี้ คุณต้องพยายามที่จะมีชีวิตอยู่ในขณะที่อยู่ในสวนสัตว์ ความผิดปกติของสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างและขนาดต่างกัน เดินไปตามพื้นที่และพวกมันไม่สามารถฆ่าได้ หลีกเลี่ยงการสัมผัสทุกกรณี คุณจะได้รับการติดตั้งบูมบาร์เครื่องยับยั้งนี้ที่มีความสามารถในการหยุด monster ที่ไล่ตาม นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณได้มองเห็นสเปกตรัมออร่าของสัตว์ประหลาดที่มองไม่เห็นรอบตัวคุณ ใช้มันได้อย่างชาญฉลาด ต่อไปเป็นเรื่องราวของลักษณะรูปร่างของตัวละครสัตว์ประหลาดต่างๆ Smile Cat รูปร่างของเขามีลักษณะคล้ายแมว แต่คอยาว ดวงตาดำโตแวววาวน่ากลัวอย่างพิลึก ปากของเขายิ้มกว้างเป็นสีดำ เป็นการผสมผสานระหว่างแมวเผือก และไม้เลื้อยจากไมน์คราฟต์ มันเป็นหนึ่งในสัตว์หลายชนิดที่คุณสามารถตายได้ แมวมีกายวิภาคคล้ายกับสปีชีส์วงเสือและแมวอื่นๆ มันมีร่างกายที่แข็งแรงยืดหยุ่น ตอบสนองอย่างรวดเร็ว ฟันและเล็บคมที่สามารถซ่อนได้ เพื่อล่าเหยื่อขนาดเล็ก มุมมองตอนกลางคืน กับการรับรู้กลิ่นที่ผ่านการพัฒนา และการสื่อสารของแมวเช่น การส่งเสียง แมวเป็นนักล่าที่มักจะกระฉับกระเฉงที่สุดในตอนเช้าและตอนค่ำ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักล่าผู้โดดเดี่ยว แต่ก็ยังเป็นสัตว์สังคม มันสามารถได้ยินเสียงความถี่ที่เบา หรือดังกว่าที่หูมนุษย์ได้ยิน Friendly Lizard รูปร่างของเขามีลักษณะคล้ายกิ้งก่า หรือสัตว์เลื้อยคลาน มีการปรับสภาพร่างกายที่แตกต่างกันไป ซึ่งทำให้สัตว์เลื้อยคลานนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสภาพภูมิอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งในทะเลทรายได้ แต่สำหรับสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ไม่สามารถดำรงชีวิตในทะเลทรายได้ เนื่องจากเวลาผสมพันธุ์จะต้องอาศัยแหล่งน้ำเป็นตัวการในการผสมพันธุ์ ผิวหนังของสัตว์เลื้อยคลานนั้นมีความแห้งหยาบกระด้างกว่าผิวหนังที่ลื่น ส่วนเมือกของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งจะช่วยป้องกันการระเหยของน้ำออกจากร่างกาย Friendly Frog ในเกมเขาเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ พวกเขามีนิสัยดี อาจเป็นกบสีเขียวหรือสีแดงก็ได้ สีแดงมักจะวิ่งหนีเมื่อผู้เล่นเข้าไปหาเขา รูปร่างโดยรวมคือ เป็นสัตว์ไม่มีหาง เพราะกระดูกสันหลังส่วนหางได้เชื่อมรวมเป็นชิ้นเดียวกับกระดูกสันหลัง นอกจากนี้กบยังมีขาหลังยาวจากการยืดของกระดูก โดยมีบางส่วนเชื่อมติดกัน และเต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เพื่อใช้ในการกระโดด มีส่วนหัวที่ใหญ่และแบนราบ ปากกว้างมาก Monster Fish เขาเป็นปลาตัวใหญ่ดูเหมือนฟูฟ แต่มีฟันที่แหลมกว่า เขาฆ่าผู้เล่นเฉพาะเมื่อเขาสัมผัสน้ำเท่านั้น บูฟ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเล ลักษณะที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่นี้คือเสียงของมัน ซึ่งสามารถได้ยินจากระยะไกลเกือบ 5,000 ไมล์จากแหล่งกำเนิดเสียง ส่วนหน้าของบูฟมีขนาดใหญ่และมีรูปร่างคล้ายกับฉลาม แต่ส่วนหลังหางของมันจะบางลงเหมือนกับปลากระเบน แขนขาของมันดูเหมือนจะไม่ใช่ครีบ แต่เป็นท่อที่มีพังผืดขนาดใหญ่ ซึ่งขับเคลื่อนผ่านน้ำด้วยย่างก้าวอันยิ่งใหญ่ Friendly Ostrich รูปร่างโดยรวมคือนกกระจอกเทศ พวกเขามีนิสัยดี เขาเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และไม่สามารถบินได้ เพราะไม่มีกระดูกทรวงอกสำหรับใช้บิน พวกมันเป็นนกที่สูงและมีน้ำหนักตัวมากที่สุด นกกระจอกเทศมีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในบริเวณเขตสงวนบนภาคพื้นทวีปทางตะวันออก พวกมันมีการปรับตัวในการดำรงชีวิตได้ดี ภายใต้สภาวะที่แห้งแล้ง แต่น้ำหนักจะลดลงไป 25% เพราะมีการสูญเสียน้ำ อาหารหลักของนกกระจอกเทศประกอบไปด้วยใบไม้ ก้านดอกไม้และเมล็ดพืช นกกระจอกเทศมีอายุยืนได้ถึง 65 ปีถึง 75 ปี Friendly Cow ในเกม เขามีรูปร่างที่แปลกประหลาดพิลึก ซึ่งดูแล้วไม่มีความคล้ายวัวเลย แต่ดูเหมือนตัวสล็อตมากกว่า เขามีดวงตาสีดำโต ใบหน้าคล้ายกับตัวสล็อต มีผิวสีเทา ส่วนเท้าทั้งสี่มีลักษณะคล้ายเท้ามนุษย์อย่างมาก วัวหรือโค เป็นสัตว์ที่มีกีบเท้า ที่เป็นสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ และเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม วัวถูกเลี้ยงเป็นปศุสัตว์เพื่อเอาเนื้อ เพื่อเอานม และเป็นผลิตภัณฑ์นมอื่นๆ ผลิตภัณฑ์อื่นจากวัวเช่น มูล เพื่อใช้เป็นปุ๋ยคอก หรือเชื้อเพลิง ในบางประเทศเช่น อินเดีย วัวเป็นสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Monster Elephant ในเกมเขามีรูปร่างที่เหมือนกับช้าง แต่เขามีฟันที่แหลมคม เรียงรายเต็มปาก เท้าทั้งสี่ก็เหมือนของมนุษย์ ช้างเป็นสัตว์บกที่ใหญ่และมีน้ำหนักมากที่สุดในโลก ถึงแม้ช้างจะตัวใหญ่และแข็งแรง แต่ก็เป็นสัตว์ที่นุ่มนวล ฉลาดและจงรักภักดี ช้างจึงไม่ค่อยจะต่อสู้กัน แม้ในเวลาที่ต้องป้องกันตัว ช้างตัวใหญ่จะอยู่ร่วมกันเป็นโขลง ช้างตัวใหญ่จึงมีชีวิตอยู่จนสิ้นอายุขัยราว 60-70 ปี โดยไม่ถูกสัตว์อื่นจับกินเป็นอาหาร แต่อย่างไรก็ตาม ช้างกลับถูกมนุษย์ฆ่า เพื่อเอางาจนใกล้สูญพันธุ์ ทำให้ต้องอยู่ในบัญชีสัตว์คุ้มครองของสหภาพนานาชาติ เพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ และทรัพยากรธรรมชาติ แต่ก่อนช้างมีหลายชนิด กระจายกันอยู่ทั่วโลก ปัจจุบันช้างเหลืออยู่2ชนิดคือ ช้างแอฟริกาและช้างเอเชีย Monster Bear ในเกมเขามีรูปร่างที่เหมือนกับหมี เขาเป็นหุ่นยนต์สีน้ำตาลตัวใหญ่ที่มีหัวเป็นหมี และมีฟันที่แหลมคมเต็มปาก เขามีความเร็วมาก มันอาจได้รับแรงบันดาลใจมาจากหัวไซเรน เขาอาศัยอยู่ในป่า มันยังสามารถพบได้ในกรงของช้างสัตว์ประหลาดด้วย หมีจัดอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ออกลูกเป็นตัว ตาและใบหูกลมเล็ก ริมฝีปาก ยื่นแยกห่างออกจากเหงือก สามารถยืนและเดินด้วยขาหลังได้ ประสาทการดมกลิ่นดีกว่าประสาทตาและหู กินได้ทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร และนี่ก็คือเรื่องราวของ Zoonomaly ใน EP ที่ 1 และยังเหลือพวกตัวสัตว์ประหลาดอื่นๆอีกนะคะใน EP 2 ค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย